สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาหลังบ้านค่ะ หลังบ้าน อันนั้น บ้านพัก ลมแรงมาก ลมแรงมากวันก่อนโน้น บ้านพักนี่เงือบเลย ที่ตอกไว้ไปอยู่ อันนั้นก็เป็นรู เป็นรูโดนแล้ว เอาไม่อยู่ อากาศถือว่าดีค่ะ เมื่อเนี่ยที่ 12-13 องศา สวยๆ สวยๆ ใช่ไหม แม่ดอกไม้เริ่มขึ้นค่ะ ดอกไม้เริ่มขึ้น โอ้ เขาสิชมดอกไม้ สวัสดีค่ะ คุณสมใจ สวัสดีจ้า ดอกไม้เริ่มขึ้น อันนี้เพิ่งเอาถางไปหน่อยนึง ไหม สวยๆค่ะ ดอกนี้มา ดอกมากก้อนใบค่ะ อันนี้แม่ขวัญถอนไป มันเป็นไอเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นนี้ขึ้นล่ามค่ะ ต้นนี้ล่าม ต้นนี้ล่ามแห้ง ล่ามถ่วมหมด แม่ขวัญหัวก็ถอนออกไปก่อนนี่ค่ะ ดอกไม้ก็เลยเริ่มออกมา ดอกไม้ก็เลยเริ่มออกมา สวยๆ ตะเมาะตะแมะขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาก่อนเลย ยังละลูก เลี้ยว สวยๆ สวยๆ ต้นนี้ปลูกเทื่อเดียวค่ะ เป็นหัว บอซุ่มนี่กำลังขึ้นมาเนี่ย เอาแม่ขวัญดึงดอกมันออกไปน้ำเลยนี่ <laughs> เหี่ยนเลย สำรวจอย่างเร็ว สวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทองสุข สวัสดีจ้า นี่สวยมาก สวยมาก กำลังสิบานมาอีกหลายดอกค่ะ นี่ถึกแม่ขวัญถอนไปแล้วนะ ขาดเครื่อง สวัสดีค่ะ คุณสมาน สวัสดีจ้า ดอกสีม่วงกำลังขึ้นมากัน เยอะแยะ เยอะแยะ ขึ้นซ่าแล้วค่ะ แถวบ้านแม่ขวัญเนี่ย ขึ้นซ่า จังซี่ก็จะเป็นทิวลิป ทิวลิป ทิวลิป ทิวลิปกำลังขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยค่อยมาถอนหญ้าออกจากมัน เป็นทิวลิปค่ะ แถวนี้เดี๋ยวแม่ขวัญปลูกถั่ว ปลูกถั่วลันเตา สวัสดีค่ะ คุณ สุภวรรณ คุณรัตดาวัน คุณนิพาพร สวัสดีจ้า เริ่มมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าดอก หิมะหยด snowdrop snowdrop ดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวยมาก แต่ว่าหลังบ้านมีแค่นี้แหละค่ะ แม่ดอกนี้สวย เป็นดอกโค้งๆยดๆจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณณปภา แม่ขวัญว่าปีที่แล้วก่อใหญ่กว่านี้เด้ <laughs> ก่อน้อยลงมาอีกเสย สบายดีจ้า ปวนน้อยเนี่ยไปเรียนเหรียญใช่แล้ว สวัสดีค่ะ คุณเอมอน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเห็ดกัน แต่เห็ดน่าจะประมาณปีไอเดือนหน้า เดือนหน้าใกล้แล้วใกล้แล้ว ดอกนี้สวยมาก สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโกโก้ เดี๋ยวเริ่มปลูกผักจ้า เดี๋ยวปลูกบัก เรดิสอีกเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพรสวรรค์ สวัสดีจ้า ดอกนี้สวยค่ะ ดอกนี้สวย ผักเดี๋ยวกำลังจะเริ่มมาจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักคุณทองสุข สวย ทั้งอื่นเพิ่นมาเป็นป่า มันจะลาม แต่แถวนี้มันสนามหญ้าจ้า มันเลยบ่ลาม บ้านผักเริ่มเพาะเม็ดผักในบ้านจ้า เริ่มเพาะเม็ดผักในบ้านยังปลูกข้างนอกบ่ได้เลยจ้า กลางคืนยังติดลบอยู่ พยากรณ์อากาศยังว่าอัน ปลายอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ายังสิมีหิมะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอากาศก่อน ดอกนี้สวยมากเขาบอก ดอกหิมะหยด ตั้งเองนะ มัน snowdrop เนาะ snowdrop ออกเสียงสิมั้ง สวยสวย ทั้งเงินพระเจ้าหลายๆนะคะเป็นทุ่งอยู่ทั้งนี้ก็มีหลอมแหลมพอให้ชมซ้ำนี่ ลีโอ บอนสมเฮาก็ยังอยู่ค่ะ บอนสมเฮาก็ยังอยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันขึ้น อันนี้เป็นหลุมบอนส้ม นะคะ หลุมบอนสมเฮา ยังบ่ตุปุขึ้นมาเลยค่ะ สิตุปุขึ้นมาบ่ละปีนี้ ใช่ไหม สุปีนี้มันขึ้นหัวตุปุตุปุตุปุแล้วเด้ เดี๋ยวค่อยทะเบิ่งค่ะฮ้อนกว่านี้จักหน่อยกัน อันนี้เป็นหลุมบอนสมจ้ะ ปกติฝรั่งเขาจะเก็บสวนกัน เก็บสวนกันก่อนหนาวมานะ <laughs> แม่ขวัญ หนาวมาจนหนาใบไม้ผลิมาแล้วบ่ทันได้เก็บสวนอยู่ หกอ่างยาง เดี๋ยวค่อยลงสวนกันค่ะ แล้วก็มีพวกกวางหยังก็มาลุยค่ะ มาลุยหัก เพราะว่ายามหนาวมามันหาอาหารยาก หิมะแทบจะหมดแล้วจ้ะเห็นบ่ขาวหลอมแหลมเหลือน้อยๆจ้ะ คุณมณีรัตน์ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันจักหน่อยนี่แหละ <laughs> บักฮุ่งปลูกยากอยู่ค่ะ บักฮุ่งปลูกยากคุณนะป้าผ้า กระเทียมป่ายังบ่ทันขึ้นจ้ะ รอหน่อยนึง เพราะว่าทั้งนี้มันจะฮ้อนซ่ากว่าทางภาคใต้ของสวีเดนจ้ะคุณโกโก้ พี่ เห็นบ่ห้อยกวาง ห้อยกวางยำแปลงผัก นะ ก็จะมีกวางมีหยังเข้ามาบุก หกหก แถวนี้แม่ขวัญตะกี้มันเป็นป่านะแม่ เป็นป่าแม่ขวัญกระถาง เอาบักราสเบอร์รี่มาปลูก ราสเบอร์รี่เหลือง แต่ว่าตอนได้กินเป็นราสเบอร์รี่สีส้ม มันผสมกับราสเบอร์รี่แดง ราสเบอร์รี่เหลืองจะเป็นพวกพันธุ์น้ำผึ้งจ้ะ แหละ กระเทียมป่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ น่าจะประมาณอีกจักเดือน 12 13 องศาค่ะคุณสมาน ใครอยู่ บ้านพักเดี๋ยวเพาะไว้แล้วค่ะ เพาะไว้ในบ้าน เพาะของเจ้าของบ่พอกะ แม่นบ่แม่นบ่พอ <laughs> ถ้าเพาะบ่ขึ้น เพราะเจ้าของเพาะบ่ขึ้นนี่ เดี๋ยวไปขอหมู่ค่ะ เขาเพาะกันหลายคนแล้ว เดี๋ยวไปขอเขาเอาหั่นดอก เห็นบ่ อันนี้สะระแหน่ ปกติเขาจะตัดกันเหี้ยนเลย ก่อนหิมะลงเขา คนสวีเดนเขาจะตัดแต่งต้นไม้ เตรียมรับหิมะ เพราะว่าพอฤดูใบไม้ผลิมา มันก็จะมาเลย สวัสดีค่ะ คุณจีเมลมาจ้ะ ชื่อหยังน้อ เอ้า เลี้ยวเข้าป่าเด้นี่ เลี้ยวเข้าป่า เลี้ยวเข้าป่ามิดตับ ติด GPS ให้ใช้เรียบร้อย ก็จะโล่งๆหน่อยจ้ะ จะโล่งๆหน่อย ว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มปลูกกัน แต่ว่าเห็บมาแล้ว เห็นเปเล่มีเห็บแล้ว มาเร็วจนว่าค่ะ <laughs> สตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยเบิ่งจ้ะ จ้านะพร หิมะละลายแล้วจ้ะ คุณโกโก้ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ว่าสิลงใหม่ เดี๋ยวต้องถางหญ้าออก ยังไม่คนถางหญ้าเลยค่ะ สตรอเบอรี่ก็เลย หญ้างามกว่าเก่าแหม หังถอนหญ้าออก หญ้างามกว่าเก่าเลย ปานพรวนดินหญ้ายังวะ สตรอเบอรี่ต้องปลูกใหม่ ลูกชายข่อยเสีย เข้าป่าไปเรียบร้อยมิดตับ หิมะละลายก็จะเริ่มอากาศก็ถือว่าเริ่มดีค่ะ อุณหภูมิเริ่มดีแล้ว แต่ว่าอาจจะมีหิมะลงมา อาทิตย์หน้าเขาว่า เห็ดมอเลนออกน่าจะเดือนหน้าจ้ะ เบิ่งจากประวัติที่เคยเก็บ <laughs> ปีนี้แม่ขวัญว่าสิ ทราบไปแล้วเขาจังว่านะคะ ต้นบอนส้มนี่ยังเป็นผักอยู่โอ้ย บอนส้มบ่ตายค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หลุมบอนส้มจ้ะ แต่ว่าบ่ทันขึ้นบ่ทันขึ้นหลุมบอนส้ม เดี๋ยวพามาเบิ่งค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เก็บเห็ดแล้ว แม่เลี้ยวเข้าป่าได้เนี่ย นี่นะคะ หลุมบอนส้มจ้า เดี๋ยวมา ว่าปีที่แล้วแม่ขวัญเอาดินไม้นะเอาดินไม้คล้ายๆเอาปุ๋ยมากลบกลบกลบมัน ก็หวังว่าจะสวยขึ้นปีนี้ หมากแอปเปิลว่าสิตัดสูงๆลงเพราะว่าสูงๆบ่ได้กิน ตัดสูงๆลง จริง ๆ เขาต้องตัด ก่อนหนาก่อนหิมะมาน่ะจ้ะเพราะว่าหนานี่มันเริ่มแตกแตกเป็นหนอพะเยาะ เริ่มไปไหม้ผีเนาะมันเริ่มแตกน้อยๆมาแล้ว แตกน้อยๆมาแล้ว แม่ลูกชายข่อยเข้าป่าได้นี่ ลูกชายข่อยเข้าป่าได้นี่ ปากไปเดี๋ยวพ่อมันสิจม <laughs> หิมะเหลือเล็กน้อยค่ะ ตามห่มตามหยังก็เหลือนิดหน่อยจังซี่จ้ะ เหลือน้อยเดียว ที่กี้นี่ก้าวข้ามบ่ได้ เพราะว่า หิมะสูงข้างทางนี่หิมะสูง หิมะเริ่มละลาย ไปใส่ละลูกพี่ เข้าป่ามีตับด้วยนี่ นั่นนั่นนั่นพุ่นทวนทวนออกมาแล้วพุ่น หมา พุ่น ฮาวอยากไปป่าแม่นค่ะคิดฮอดป่าหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าป่าเก็บเห็ดกัน บอนส้มบ่ตายค่ะบอนส้มมาบอนส้มมักจั่งซี้ ประมาณว่าแบบรับจำศีลสู่ปีค่ะ แล้วก็ขึ้นใหม่มาใหม่ซุปี เห็นคุณยายข้างบ้านว่าเราสิบอกเขามาตัดบ่ต้นไม้โซนนี่ค่ะ เพราะว่ามันบังสวน หญ้าข้างบ้านนี่เป็นหญ้ามอดไปเลยเดะ หมากไม้ บ่ทันได้เห็นดอกยาย ค่ะ คักง่อยเหมือดง่อยเหมือดว่าแต่เห็นสวัสดีค่ะ คุณน้ำฝนสวัสดีจ้า ลีโอมักง่อย ขนยาวสันเด้ลีโอที่ได้ตัดบ่พุ่น เลียนไว้ขนหางตุ้งมุงตุ้งมุยขนขาแหม ค่ะ โซนบ้านแม่ขวัญแกจะโซนบ้านนอกจักหน่อยประมาณนี้แหละ ดีหลาย ดีหลายอะไก่ปลา ไหนไม่ไปคมมาเร็ว อย่าห่าวอย่าห่าวเป้ง บรรยากาศโอเคเลยค่ะนู่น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 เปเล่มาเปเล่มา <laughs> สวัสดีค่ะ คุณวริศราสวัสดีจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อากาศดีค่ะ อากาศดีแล้ว10 องศานี่ถือว่าสุดยอดแล้ว ในบ้านก็ร้อนแล้ว นี่พี่เพเล่รูปหล่อมาแล้ว ครับ อันนี้เดี๋ยวไอ้ดื้อนี่ไอ้ดื้อนี่ ขนยาวบางคนสิเริ่มโลนกันมั้งบัดนี้หน้าร้อนมากเหรอ สวัสดีค่ะ คุณอาชีรสิทธิ์ เดินเล่นหลังบ้านเลย เดินเล่นหลังบ้านเลยจ้า โอ้อยากแดดแห้งอยู่ค่ะ แถวนี้แต่ว่าบางเทื่อ ก็จะร้อนมาก ครับ เพเล่เริ่มจับหนูเข้าบ้านค่ะ ตามสไตล์ เริ่มจับหนูเข้าบ้านอีกแล้ว เปิด เงียวเงียวเข้าบ้านไปอีกแล้ว โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะคุณน้ำฝน ขอบคุณหลายๆค่ะสุผู้สุคน คุณทองสุขบ้านเฮามาสิฮ้อนแท้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหิมะละลายอุณหภูมิสูงขึ้นจักหน้อยนี่ ผักป่าก็จะเริ่มมาค่ะ เริ่มมาแล้วอย่างหนึ่งดอกมาก่อนเลย คือดอกไม้เฮานี่แหละค่ะ ดอกมาก่อน ต้นแอปเปิล กองแกง เดี๋ยวเอาปังตอเฮาขึ้นไปตัด <laughs> เพราะทั้งเทิงมันบ่ได้กินไหมค่ะ ตัดมันก็สิได้มาเลี้ยงแต่ซุ่มต่ำๆแหน่พอเก็บกินได้ แอปเปิลบ้านเฮา มาเร็ว สวนเนี่ยเดี๋ยวจัดการในหลุมบอนส้มเดี๋ยวก็มาจ้า นี่พาชมบรรยากาศ บ่ได้ทักได้ทายโดนสวัสดีค่ะ คุณพรจิต สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่เครือวัน รับลมรับลม ใส่รับลมค่ะ10 องศาแต่ว่ามีลมนี่ก็ถือว่าเย็นๆอยู่จ้ะถ้าบ่มีลมนี่ก็โอ้ชิวๆเลย ปุ่นแงนหน้ารับลม สำบายดีค่ะ พี่พรจิตสำบายดีจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ลีโอเพเล่ ก็จะชิวๆกันประมาณนี้ หญ้าบ่ตายเด้อค่ะหญ้า อันนี้ ก็ยังอยู่ดี ซุ่มทนทนนี่สิหลายค่ะซุ่มทนทนนี่สิหลายสวัสดีค่ะคุณน้ำตาล คุณวันทกาสวัสดีจ้า เส้นวันวัด วันทกาบ่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณสมศรีสวัสดีจ้าคุณ เด็กๆก็ดีใจค่ะ ได้ออกมาเล่นสวนโดนแล้ว อากาศชิวๆค่ะประมาณ12-13 องศาค่ะตอนเนี้ย มื้อเช้าฝนตกมื้อเช้าฝนตกน้อยๆดอกค่ะบ้านนี้ฝนตกน้อยๆ แต่ว่าลมนี่วู้ยวือวือมื้อก่อนมื้อเกินนี่ ลมวือวือจนสิเอาบ้านพักแม่ขวัญไป บ่ได้มีเชือกผูกไว้นำหน้าบ้านพักก็เลยเกือบไป ลองๆเสื้อบางนะคะพื้นนี่บางบาง โอเวทกาขออภัยหลายๆค่ะ ตกสุภาษาค่ะตอนนี้ <laughs> ว่าตอนนี้ตกสุภาษาค่ะภาษาไทยก็บ่ผ่านภาษาอังกฤษทางบ่ได้เลยภาษาสวีเดน ก็บ่ได้เก่ง บางเทื่อฟังเขาเว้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 าพากันเว้าโอ้ยบ่ท่าเลยเนาะฟังนำบ่ทัน ฟังฝรั่งคุยกันแล้วสิหลับค่ะ ประจำ ถ้าเข้ากะเดึกเด้อพี่น้องฝรั่งนั่งคุยกันสองคนโอ้ย ฟังนำบ่ทันสิหลับ โอ้ย อย่าตีกัน ยังเครียดเปเล่อยู่เปเล่เปเล่กัดแม่ขวัญ <laughs> อาทิตย์ก่อนเนี่ยอุ้ยเห็บอีกเด้อนี่ ป๊าด โอ้ยขอบคุณหลายๆนะพ่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันค่ะสวัสดีค่ะคุณโสระยาคุณโฮมสวัสดีจ้า มา มีเห็บอีกเด้อนี่เนี่ย เพราะว่าเขาไป เล่จับหนูค่ะ น่าจะมีเห็บแถวนี้ จับ อยู่ข้อตัวหนึ่งมื้อเช้านี่เห็บไอ้เปเล่ น่าจะมีอีก เห็บมาเร็ว ทนคัก เห็บบ้านนี่ ครับผมเล่นหลังบ้านครับ ฝนตกก็จะประมาณช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงหิมะเหมือด หญ้าไก่บ่ได้เล่นน้ำบ่ได้ แม่นค่ะ ใกล้ได้ไปเก็บเห็ดกันแล้ว คิดฮอดป่าแห้งแห้งไงวะ ป่าเบื่อหลายมันงานนี่แหละ แต่ว่าป่านี่มัน <laughs> อยู่กับป่ากับธรรมชาตินะ กับสองตัวนี่ แต่ว่าเปเล่ก็อายุ พี่เปเล่ก็อายุหลายแล้ว มันหาว่านินทามันหาว่าอีแม่นินทา ทั้งสองค่ะ มักอาบแดด ทั้งเปเล่ทั้งลีโอ ชอบมาก ชอบอาบแดด ไปแล้ว เอาหน้าหล่อๆมาให้เบิ่งแหน่เว้ย เกลือกลิ้ง เกลือกลิ้ง นี่แหละค่ะ ชีวิตก็อยู่กับ หมากับแมวกับสวนไปค่ะ นั่นนะ รับลม รับลม ลีโอรับลม ซวยซวยเลย อากาศก็ถือว่า ชิวๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามันล่ม มันล่มแล้วมันสิเย็นกว่าปกติ ตากลมหน่อยๆก็เห็นน้ำมูกไหล อุ้ยว่าแล้วมื้อนี้บ่ได้กินยาแก้แพ้ ก็อีกจักหน่อยค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บผักกัน เก็บผักแล้วก็เก็บเห็ด มอเล่นมาก่อนใครเพื่อน เห็ดมอเล่นมาก่อนใครเพื่อน เดี๋ยวถ้าจั่งใดเดี๋ยวมื้ออื่นพาย่างสำรวจป่า เพราะว่าบางเทื่อเห็ดก็สิมา ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณมณีรัตน์ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าจั่งว่าล่ะค่ะ อุณหภูมิมันยังแบบว่า ยังต่ำอยู่ ยังต่ำอยู่ ยามมื้อคืน ยามมื้อคืนนี่ยังถือว่าติดลบ ต่ำ ยังต่ำมาก กลางคืน กลางคืนติดลบอยู่ กลางคืนติดลบ มันก็เลย แต่ว่ามันเริ่มมีแดด มันก็จะไคแน่ เนี่ยเข้าตา เริ่มมีแดดแล้วไคแน่ค่ะ อย่าตีกัน สองตัวอย่าตีกัน วันนี้หยุดจ้า วันนี้หยุด มื้อนี้กับมื้ออื่นหยุดค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าเกือบบ่าย 3 ค่ะ แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ วันที่นี่ เดี๋ยว <laughs> มื้อนี้วันที่ มีนาบ่เดือนนี้ มีนาจำได้ จำได้ น่าจะประมาณวันที่ 28 28 มีนาค่ะ 2563 เด้เนาะ นั่นแหละ 2021 63บ่ ปีนี้ปีหยังบาดเนี่ย ค่ะ พี่เครือวันขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวค่อยเข้าป่าเก็บผักกันก่อน ไปเบิ่งผัก เบิ่งชมผัก ชมป่ากันเนี่ย ตามประสาสายป่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปทางใดบ่ค่อยได้ ช่วงนี้ก็โควิดจั่งว่านะคะ สวีเดนเกือบ 800,000 แล้ว เกือบใกล้ๆอันดับหนึ่งนะคะ สหรัฐ 800,000 แล้ว แม่นบ่ สวีเดนก็ 700,000 กว่าแล้ว ใกล้ๆ 800,000 แล้ว 760,000 770,000 แล้วค่ะ คนที่ติดแล้วก็เซาไปแล้ว แล้วก็คนเสียชีวิตก็บ่ปานใดค่ะ หมื่น <laughs> แม่นบ่ค่ะ คุณพรจิต ข้อยว่าแล้ว ประจำ โอเคค่ะ ปี 64 เนาะ โอ้ เป็นเบอร์ๆ แล้วค่ะแม่ขวัญ ประจำ ประจำ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ เดี๋ยวค่อยพ้อกัน ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาคุย มาเว้า มาพูดมาจากัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ได้กะขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดี ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ โอ๊ย กวนพี่เขาทำไม กวนพี่เขาทำไม หืม <laughs> เฮ้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย อยากทัก อยากทาย เฮ้ย มา